สวัสดีครับ มื้อนี้มา แนะนำตอกสั่นหนูครับ อันนี้เป็นรุ่น อัปเกรดขึ้นมาอีกนะครับ อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเก่านะครับ ก็มี ตอกเนื้อครับ แล้วก็นี่เป็นตอกติวนะครับ ตอกติว แล้วก็ ที่เด็ดครับขายดีกว่าหมู่แม่น เม็ดแตงนะครับ ซึ่งผม อัปเกรดขึ้นมานะครับ อ่า ตั้งชื่อมันว่ารุ่น อ่า ES นะครับ ก็ย่อมาจาก Easy Shake นั่นแหละครับ ก็คือ สั่นง่าย นะครับ แล้วก็เปลี่ยนศูนย์ถ่วงใหม่นำครับ หาจุด balance หาจุดศูนย์ถ่วงใหม่นำตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นแถบ ตัวนี้เป็นแถบ เรืองแสงนะครับ ถ้าในตอนกลางคืนมืดๆนี่สิเห็น อ่าอยู่ประมาณ ระยะ สิบเมตรยี่สิบเมตรนี่เหลียวเห็นครับ ตัวสีขาวๆนี่ นี่เป็นแถบสะท้อนแสงครับ อ่าคัน ผู้ใดบ่มักผู้ใด <laughs> บ่สะดวกก็คือแกะออกก็ได้ครับคันเอาไปใช้แล้วนะครับ ตอก ไอ้ชุดนี้นี่ไม้นี่สิเป็นสี่สิบเซนทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้สิเป็นไม้ไล่เด้อ ไม้ไล่ อ่าความยาวที่สี่สิบเซนตอกติวนะครับ ผมสิหันติวเข้าหาแกน นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงอันนี้จะเป็นไม้อ่า ไม้ด้ามขวัญนะครับ สั่งมาจาก พี่ท่านหนึ่งนะครับ เพิ่น เป็นกันเองแห้งครับ ได้ไม้มานำเพิ่นก็ขอบคุณเพิ่นนะครับ สั่งมาจาก ช่อง YouTube ของช่าง อรุณนะครับ ตอกสั่นหนูช่างอรุณอรุณภูมิอ่อนนะครับ ซึ่งตัวก้อนๆนะครับ ผมจะเฮ็ดเพื่อหมอกครับ มันสิ ทนหมอกก็จริงครับ แต่ว่า ซัวว่าสิทาให้หมอกลงนะครับ ไม้มันก็สิเซ็ตตัวแล้วก็ สิ เขาเอิ้นว่าไงมันซ่านะครับ หนูเขาซ่าเพราะว่าคนนี่สั่นปวดแขนแล้วนะครับ บัดนี้ทีมงานแล้วก็หลายคนนะครับ ที่คอมเมนต์ที่ส่งข่าวมาบอกว่า อันเปลี่ยนให้ไหมเนี่ยที่เติ้นเพิ่น เฮ็ดให้มันสั่นง่ายๆนะครับ ผมก็เลยเอามันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็ ส่วนมากนะครับ ใส่คำว่าส่วนมากนะครับ ใส่คำว่าส่วนมากว่าอยากให้สั่นง่ายๆ อยากเฮ็ดให้สั่นง่ายๆ ก็เลยเอาจัดให้ครับ แต่ก็ได้เสียงตอบรับที่ดีนะครับ ปีนี้นะครับ ส่วนมากนี่สิเป็น มารับ หน้าบ้านนะครับ ตอกเนื้อนะครับราคาซ้ำเก่าครับสามร้อยห้าสิบ นะครับรวมส่งนะครับคันเก็บปลายทางก็เพิ่มอีก บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับ ตอกติวนะครับอัพขึ้นมาเป็น ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเก็บปลายทางก็อีกห้าสิบบาทคือเก่านะครับเป็นหกร้อยคันปลายทาง ตอกเนื้อไอ้ตอกไอ้เม็ดแตงนะครับหกร้อยห้าสิบ เก็บปลายทางก็อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับการโอนกันราคานี้เลยนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับทักมาสอบถามก็ได้ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ อ่าหรือว่า ต้องการ ปรึกษานะครับผมก็ ให้คำปรึกษาเท่าที่ อัน ผมพอมีความรู้นะครับพอมีประสบการณ์ อ่าให้คำปรึกษาได้นะครับ ส่วนมากมือใหม่นะครับมือใหม่หรือว่า ก็มีน้าบางคนนะครับที่ มือเก๋าแล้วนะครับว่าเอ้าไปสั่นทางเทีย คือบ่เป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ผมก็ว่าเอาลองวิธีหลายๆวิธีเบิ่งเพราะว่าการสั่นหนูนี่มันก็บ่ได้ตายตัวนะครับ แล้วก็ ขออนุญาต อ่าแชร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นหยัง ผมคือเฮ็ดได้มัดจั่งซี้นะครับอยู่ก้นมันนะครับ เพราะว่า อ่าบางคนนะครับ ถ้าถนัดในมุมมุมนี้เอาเหลี่ยมนี้เนาะเหลี่ยมที่มันเห็นใช่ไหม เหลี่ยมที่มันเห็นไอ้นี่ สมมติว่าผมเอาเหลี่ยมนี้ขึ้น ตั้งคู จังซี่ เอาเหลี่ยมสมมติเอาเหลี่ยมนี้เด้อเหลี่ยมที่ ไอ้หยังก็ได้ เนี่ย แถบแถบเรื่องเสียงนี่นี่ลง สั่นแล้วเอ้ยมันบ่เข้ามือนะครับ เราก็สามารถหมุนได้หมุนหาเหลี่ยมอีก นะครับหมุนหาเหลี่ยมไปเรื่อยๆหมุนหาจนมันเข้ามือนะครับ มันบ่ได้ฟิกว่า สิเฮ็ดไปแล้วคันไอ้มัดนี่แน่นแล้วสิต้องสั่นเหลี่ยมนี้นะครับ หรือคันผู้ใดบ่ถนัดก็สามารถมัดใส่ มัดจุ่มใส่กันได้นะครับ บ่ได้ฟิกปานนั้นนะครับ เฮ็ดมาเพื่อให้มันสั่นง่ายครับให้มันสมชื่อรุ่นอ่า อี เอส ครับ Easy Shake ก็คือ Easy ก็ง่ายนะครับ Shake ก็สั่นนะครับซับง่ายๆตรงๆโตนะครับ Easy Shake S E S นะครับรุ่น อี เอส พัฒนาใหม่เปลี่ยนศูนย์ถ่วงใหม่ จับศูนย์ถ่วงใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเอามาให้เบิ่งอีกตัวนึงครับตัวที่ผมใส่ประจำ อันนี้นี่เป็นคู่ที่ผมใส่ประจำนะครับที่เป็นเม็ดแตง ครับ มันก็ อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆรุ่นที่สองนะครับตัวนี้ ตัว อี เอส นี่สิเป็นตัวที่สามนะครับรุ่นที่สาม ครับตัวนี้เห็นว่าศูนย์ถ่วงมันที่จะจ่อ อันที่บ่คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ศูนย์ถ่วงมันที่จะจ่อไอ้สั้นแรกมันนะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดแตงค้างคอบนนะครับซึ่ง เอาไปถือยังไง ซึ่งส่วนตัวแล้วผมมักแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามัน ดูทนทานดีนะครับกันผู้ใดบ่มักขังคอก็ มีให้เลือกครับมีหลายหลายช้อยหลายแบบให้เลือกครับ นี่ครับตัวนี้อยากแข็งนะครับ เพราะว่าผมจะเฮ็ดเพื่อหมอกนะครับรุ่นแรกๆหรือคันผู้ใดบ่อยากได้ แบบรุ่น อ่า ES ก็ได้นะครับ อยากได้แบบเออ คอมเมนต์เข้ามาหรือตอนสั่งนี่บอกเลยว่าเฮ็ดเพื่อหมอกให้นำแหน่จักหน่อยนี่ครับก็สิประมาณนี้ครับ แต่ก็สั่นง่าย แต่ว่าเบิ่งให้ให้สังเกตใบนะครับสังเกตใบตอกเส้นตอก สิบ่ไหวคือยังรุ่นนี้ครับเนี่ยรุ่นนี้สิไหวแรงกว่าขนาดสั่น สั่นค่อยๆสั่นใกล้ๆกันนี่สิไหวแรงกว่านะครับ อืม เม็ดแตงนี่แฮ่งเบิ่งง่ายเลยเนี่ย สั่นเบาๆก็ไหวแรงครับ ข้อดีก็คือ เอ่อ มันสั่นง่ายบ่ปวดแขนนะครับ แต่ในข้อดีก็มีข้อเสียก็คือ ถ้ามันได้อมหมอกถ้ามันได้กินความชื้นแล้วไปแล้วนะครับ มันก็สิเสียงเพี้ยนเสียงเปลี่ยนไปเนาะนะครับอันนี้ผมก็ ผมก็เจอด้วยตนเองพร้อมนะครับอ่า ประสบการณ์หลายคนเนาะที่สั่นตอกก็น่าสิรู้ดีครับผม ก็ ฝากไว้นำครับผมตอกสั่นหนูครับ อ่าของ ช่อง A&T Style โดยผมนะครับเติ้ล A&T Style หรือผมใช้ อีกชื่อหนึ่งใน TikTok นะครับก็คือ ที่เติ้ลตอกสั่นหนูนะครับ ผู้ใด สะดวกทางติดตามทาง TikTok นะครับหรือว่า ทาง Facebook ก็ทักมาได้นะครับ ในการแพ็คนะครับผมสิใส่ ใส่ท่อให้นะครับใส่ท่อ พี วี ซี ให้นะครับ แล้วก็ผมสิห่อไอ้ กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับเพื่อกันความชื้นที่เข้าตอกนะครับ มันก็บ่ได้กันกระแทกนะครับแต่ว่ามันกันความชื้นเพื่อว่าเราสิยืดอายุ การใช้งานของตอก ได้อีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อว่า ตอนที่ผมแพ็คนี่หรือว่า อ่า มือผมนี่ไปโดนความชื้นโดนหยังมานะครับเราจับตอกจับหยังนะครับเราเราแพ็คเข้าไปหรือในท่อนี่อาจจะมีความชื้นนะครับ แล้วบัดนี้ส่ง เอ่อต่างจังหวัดเนาะ มันก็ สามสี่ มื้อนะครับประมาณนี้นะครับผมบ่อยากให้เกิดภาพแบบว่าเปิดตอกออกแล้ว มีเชื้อราข้างในนะครับก็เลยต้องใส่ อันนี้ในความในในในความรู้สึกผมนะครับผมก็เลยใส่กระดาษเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อนะครับห่อปิดหัวท้ายใส่ตอกใส่ท่อแพ็คเข้าไปนะครับปิด สติกเกอร์ปิดหัวท้ายนะครับ แล้วท่อนี้นะครับคันผู้ใด อ่า เอาไปต่อยอดนะครับผู้ใดไปต่อยอดก็คือซื้อ ตัวปิดท่อนะครับปิด ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็สามารถล่นไฟ แล้วก็บานเฮ็ดให้มันเป็นกระบอกใส่ตอกได้อีกนะครับผม นะครับซึ่งมันมีประโยชน์อีกต่อหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะยังบ่รู้ครับผม ก็ฝากไว้นำครับผมอ่าตอก เนื้อนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น อ่าราคาเดิมนะครับสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ เก็บปลายทาง ก็ที่สี่ร้อยนะครับ ตอก เม็ดแตง เม็ดแตงหกร้อยห้าสิบบาทครับเก็บปลายทางเจ็ดร้อยนะครับ ตอกติ้ว ห้าร้อยห้าสิบบาทครับเก็บปลายทางหกร้อยนะครับผม ก็ ยังคงได้รับความไว้ใจนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี เก่าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ที่ทักมาถามกับมี่นะครับบ่สั่งต่อก็บ่เป็นหยังกันและขอ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ เพราะว่าการเรียนรู้นี่มันก็บ่มีที่สิ้นสุดนะครับ ประมาณนี้ครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ผลงานช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงครับ ก็โดนๆยังได้เฮ็ดเที่ยหนึ่งก็ได้ลงเที่ยหนึ่งครับ ขอบคุณครับผม